ครับก็สวัสดีพี่ๆไก่ต่อไก่ตั้งทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีไก่เยียมาเปิดแบ่งนะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้ เป็นไก่หนุ่มนะครับ พร้อมต่อเลยครับ ปกติมันงอนตั้งนะครับ ตัวนี้ ปล่อยเข้าฝูงครับ แค่อาทิตย์เดียวงอนหด งอนพับเลยครับ ก็ ฝึกเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับ เสียงขันจะอยู่ท้ายคลิปนะครับผม ก็สวยนะครับตัวนี้ สู้ไก่ดีครับ ถ้าสนใจก็ผมจะแปะ ช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ นี่ครับผมเสียงขันมันก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเพราะใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะครับ